เรื่องราวของเงือกสาวสวยที่ชื่อว่าลิลลี่และชายหนุ่มที่มีหลักความเป็นมนุษย์ที่ชื่ออาเจ ทั้งคู่มีความรักกันและปรารถนาจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่สถานการณ์ไม่ได้ง่ายดาย เพราะพ่อแม่ของทั้งสองไม่ยอมรับความรักของลิลลี่และอาเจ เพราะมองว่าความรักระหว่างเงือกกับมนุษย์ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ และเห็นให้ว่าเงือกและมนุษย์ไม่สามารถมีความรักที่แท้จริงได้ ลิลลี่และอาเจต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคและความคิดเห็นของคนในสังคม พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับการดึงดูดและความเกลียดชังจากบ้านเมืองและคนรอบข้าง แต่พวกเขาไม่ยอมที่จะปล่อยความรักของตัวเองไปโดยง่าย เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่าความรักของพวกเขามีค่ามากกว่าคำพูดและความคิดเห็นของผู้อื่น เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความรักและการต่อสู้ เงือกและมนุษย์จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ความรักของพวกเขาว่ามันไม่มีข้อจำกัด เมื่อพวกเขาฝ่าฟันผ่านอุปสรรคทั้งหมด พวกเขาจะเห็นว่าความรักของพวกเขาไม่มีอุปสรรคและเขาพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นเงือกหรือมนุษย์ก็ตาม เรื่องราวของเงือกสาวเป็นการแสดงถึงความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่รู้จบและมิตรภาพที่แท้จริง มันเต็มไปด้วยความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรคและความรักที่แท้จริงที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังที่สามารถพบเจอได้ในความรักที่แท้จริง